CaptainCards สวัสดีครับพี่เอสเองครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับยิมนะครับผมประจำวันที่ 6 นะ 6 ใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่ใช่ วันที่ 6 มกราคมครับผม วันนี้ก็จะเป็น 2 deck ที่แข็งแกร่งนะครับผม ฝั่งขวาเนี่ยเป็นคุณเปตองนะครับผมมาจากไหนผมไม่รู้แหละ <laughs> พูดผิดแล้ว มากับ deck สิมากับ deck ไฟฟ้าเหมือนเดิม เจ้าเก่าครับผม เจ้านี้ก็คือไฟฟ้า only จริงๆ ส่วนทางฝั่งซ้ายเป็นพี่เต๋านะครับผมมากับ deck ลอส อ่ะตอนนี้ก็ มา set up กันก่อน คนเริ่มก่อนเริ่มหลังกันนะครับผมทอยเต๋ากันไป ตอนนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะได้เริ่มก่อนเริ่มหลังนะ อันนี้น่าจะทอยว่าใครมากกว่าได้เลือกนะ แล้วก็เลือกกันไป ก็รอ set up กันก่อนครับผมในระหว่างนี้ผมก็ โฆษณาสักหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับบล็อก shiny ที่กำลังวางจำหน่ายสิ้นเดือนนี้นะครับผม ตอนนี้น่าจะยังจับจองได้อยู่นะ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของก็สามารถทักมาทางเพจได้เลยนะครับผม อีกอันนึงก็คือ ตอนนี้ร้านเราครับผมมีเบรเบด เบรเบดนะครับผมศึกลูกข่างสถานฟ้า <laughs> ก็คือ ใครสนใจนะครับผมไม่เคยเล่นหรือว่าอยากลองเล่นนะครับ เข้ามาที่ร้านได้นะครับ มาทดลองเล่นได้นะครับ ตอนนี้คือแบบเป็นที่นิยมมากขายดีมากๆครับผมคนมาเล่นเยอะมากๆนะผมว่าก็สนุก สนุกใช้ได้เลย ใครสนใจก็เข้ามาจับจองได้ครับอ่ะเรามาที่เกมก่อนเลย โอ้โห มือของฝั่งลอสนี่คือสุดยอดมากเลยนะครับเนี่ยโอ้ playmat เบี้ยวเลย มีคนชน playmat ไม่เป็นไรครับผมอ่ะ เราไปกันต่อ ตอนนี้อาจจะต้องรอเวลาหนึ่งฝั่งโอ้โห ฝั่งไฟฟ้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ด้วยความที่เปิดเป็นมิไรดอนครับ อะไรก็ดีหมด โอ้จั่วได้มิวด้วย ถือว่าใช้ได้ครับผม แต่ฝั่งลอสมือมีบัตร Pattern VP ถึง 2 ใบ อันนี้คือเวอร์มากๆ คือแข็งแกร่งสุดๆไปต่อแล้วกันตามเกม มิไรดอนครับกดไปแล้วครับ Tandem Unit เลือกมา 2 ตัวครับผม พื้นฐานไฟฟ้าอ๋อเป็นเจ้าแขนเหล็ก EX กับเมลิสครับผม เป็นการตั้ง สำหรับ deck ลอสการเจอเจ้าแขนเหล็กเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยนะ ยิ่งถ้า ทำอะไรไม่ได้น็อกเจ้าแขนเหล็กไม่ได้ อย่างทันท่วงทีแล้วก็โดนสี่ไพ่กันแบบง่ายๆนะ ครับผมก็เป็นลงมีวีกมาติดพลังงานแล้วจับจบ turn ไปครับผม ฝั่งลอสจั่วได้ Heavy h ฮ 1ครับ เช็ค deck เลยครับ โอ้โห เปิด deck มาดู support สำคัญสำคัญอยู่ในนี้ แบบ รี energy recycle energy ก็อยู่ ครับผม ก็ไม่หยิบอะไรขึ้นมา เช็ค deck เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดู deck นะครับผม บัตร Battle VP เลือกมา 2 ตัวครับผมเป็นคิววากับเรเดียนเกโกกะ แล้วก็ใช้อีกใบนึงครับผมน่าจะเป็นเจ้าคิววา กับอะไรสักตัวหรือเปล่า อันนี้เป็นลอสโอ้โหลอสที่มีจันทร์คำลนครับผมเป็นลอสที่ผสมผสานกันหลายสีเป็นอุอุกับเจ้าคิววาอีกตัวครับผม ฟูมาก มาอย่างนี้คือจังหวะนี้คือ แม็กครับผม เป็นการเปิดเกมที่น่าจะดีที่สุดสำหรับฝั่งลอสแล้วแหละ โอเคครับผมตอนนี้เริ่มมือไม่มี support ก็ต้องเป็นคัดสรรบุปผาไปก่อนครับผมเปิดมาเป็นซูซิจิกับคิววาคิววาไม่เอาแล้ว3ใบแล้วบนมือ แล้วก็ยังไงต่อดี ยังไงต่อดี เสียบพลังงานหรือใช้ เรดี้เกากะทิ้งพลังงานจั่ว2ก่อนครับผมวัดกันไปไล่เป็นมิราดเกตกับคันเป็นชั้นยอดมาอีกแล้ว คราวนี้หนีไม่ได้เลยผ่านครับ มือเปิดดีมากนะแต่ว่าการทำร้อนที่ค่อนข้างช้าช็อตนี้ก็คือเป็นความได้เปรียบของฝั่งไฟฟ้าแล้วครับผม ถ้าช็อตนี้แขนเหล็ก EX สามารถโจมตีได้ ก็จะเป็นฝั่งยากแล้วครับฝั่งยากจะเป็นฝั่งของ รอแล้วครับโดนโกงไพ่ไปไพ่หนึ่งเนี่ย มันเหนื่อยครับแปลว่าเราต้องเร่ง turn ให้ได้ไวขึ้น แต่ดูจากสภาพที่ตาเมื่อกี้ลอดได้เพียงแค่ใบเดียวเราก็เหนื่อยอยู่นะ แพนเนมยูนิคครับผมเรียกเจ้าไลโควีออกมาครับผม1ตัวเท่านั้น ตัวนี้ก็คือเป็นตัวตีสำรองแล้วแหละเอาไว้ใช้ได้จั่วก็ได้ ตอนนี้มือมี ไรดอนอีกตัวครับลงให้เรียบร้อยมีนันจโม ถ้าจะต้องเล่นต่อก็อาจจะต้องนันจโมนะ เพราะว่าติดพลังงานให้กับเจ้ามิไรดอนครับผมเผื่อไว้หนีแล้วก็ใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับ ทิ้งหมดจั่ว7โอ้โหช็อตนี้โหดมากจุ๊บจุ๊บได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ Hyper Ball มาครับผมอ๋อได้ของหนีฟรีมาอีก1ตัวเซราล่า ซึ่งช็อตนี้ เอาละครับผมไป Electric Dynamo ครับผมติดให้กับแขนเหล็กครับผมช็อตนี้น่าจะยังทำอะไรไม่ได้เหมือนกันถือว่าเป็น ความโชคดีของทางฝั่งลอสไปด้วยนะเพราะถ้าช็อต turn นี้เจ้าแขนเหล็กตีได้ขึ้นมานี่เจ๊งเลย ช็อตนี้ครับผมฝีเท้าเร็ว เขาเดินจั่วครับผมฝั่งของทางลอสไปแล้วครับคัสมุผา ได้เป็นโอ้โห Counter Catcher กับ เจ้าอะไรนั่นน่ะหรูมากผมมองไม่ทัน ลอสเป็นไรมองไม่ทันจริงๆแล้วก็ใช้เชือกหลบหนีครับผมมีของหนีแล้วเอามิวเอ็กขึ้นไปครับ ตอนนี้ก็เอาคิวอาขึ้นไปคัสซัมบุผาช่วยอยู่แล้วหาหน้ามาแล้วอาคุมา ได้ครับได้แก้ตัวครับผม เจอใบที่หน้าล้อไปแล้วครับ1ใบหูกับพลังงานลืมๆ เอาเป็นพลังงานน้ำกับบัตรแพทเทิร์น VP ออกจากเกมไปครับ ไว้ที่ลอสโซน นี้ก็คือจะมีลอสทั้งหมด 1 2 3 4 5 ใบแล้ว เดี๋ยวนี้เข้ากะครับ การที่ซ่อนอยู่จั่วครับผมมือพลังงานลืมๆนี่ก็รถเข็นสับเปลี่ยนครับเอาคิววาขึ้นไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็คัดสรรบุปผาครับ ได้ขอเป็นเนสบอลกับเจ้า สมุดบันทึกเพื่อนครับลอสลงไป ตอนนี้ลอสก็น่าจะมี6ใบไม่ก็7ใบนะ1 2 3 4 5 6ใบครับผม ติดพลังงานแล้วหนีครับ แล้วก็โจมตีอู110 damage แกล้งพ่นเมดูติชีมีลอส4ใบไม่ต้องใช้พลังงาน เอาล่ะครับผมช็อตนี้ก็ Electric Dynamo ครับผมแล้วก็ติดพลังงานจากมือได้ แล้วก็ถอยหนีได้2ไพ่กันไปก่อนแล้วครับ คำสั่งของบอสครับผมเอาเรเดียนเกลหวาขึ้นปาครับผมเพราะว่าไม่อยากให้จั่วแล้วแน่ๆเลยครับผมไปแล้วครับฟุบฟุบฟุบ ตีไปเลยครับผมเครื่องขยายขอบใจหลาย120 damage ครับผมแล้วก็หยิบ2ไพ่ครับ ต้องบอกว่าหยิบ1ไพ่แล้วก็ถ้าใช้ท่านี้น็อกอีกฝ่ายได้นะครับผมจะได้หยิบเพิ่มอีก1ไพ่ อย่างต่อเนื่องครับฝั่งลอส โอ้ลอสเป็น energy กันรัวๆเลยนะครับ ใช้อาโคม่าแล้วก็แต่ช็อตนี้ถือว่าเป็นช็อตที่ค่อนข้างดีครับพอใช้มิราจเกตได้ละ เพราะถ้าเมื่อกี้ถ้าตามเมื่อกี้ไฟฟ้าเอาเจ้าแขนเหล็กมาตีได้เนี่ยผมว่าน่าจะยากแหละเพราะว่า ตอนนี้ก็น่าจะได้ไป4ไพ่แล้วแต่ตอนนี้ยังตามทันครับผม คัดซัมบุพาก่อนล็อต VP ครับผมง่ายๆเลย จากนั้นยังเราจะตีเลยหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้สามารถใช้เจ้า จันคำลนโจมตีน็อกได้เลยครับผม ถ้ามี stadium ด้วยก็นี่ไม่ต้องเปลี่ยนท่าเลยทีเดียวเชียวนะ ใช่แล้วครับผมคันเบ็ดชั้นยอด เก็บเป็นเรเดนเกกะครับผมกับพลังงานอีก2ใบกลับเข้าไปครับผม จากนั้นก็น่าจะใช้มิลาดเกตหรือไม่ก็ใช้บอลใช้ของอะไรก็ตามแต่ที่สามารถสับของได้ครับ มิลาดเกต แน่นอนครับผมเลือกพลังงาน2ใบสีไม่ซ้ำกันถ้ามี107ใบครับซึ่งมีถึงเรียบร้อยแล้ว เป็นพลังงานมืดกับพลังงานน้ำครับผมออกมา โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะพร้อมโจมตีแล้วนะ แลกกัน2ไพ่ไป เลิกตัดเลยแปลว่าน่าจะไม่มีอะไรใช้กองแล้ว ติดพลังงานมืดอีกใบให้กับเจ้ากันจันคำลมครับผมจากมือแล้วก็น่าใช้รถเข็นสับเปลี่ยนสลับลงมา เพื่อที่จะโจมตีครับ โอ้จำได้ว่าชื่อท่ามันเท่มาก ดูครับว่าจะใช้ท่าโจมตีอะไรนะ ตอนนี้เป็นช่วงที่ มาครับตีแล้วครับผม ด้วยท่า <laughs> สุดขี้โกง ประจำเด็กนี้ครับผม นี่ก็วางมีน้ำเบนพี่ปินวางให้แล้วนะครับผม พี่ปินตอนนี้คือนั่งเป็นจัดให้อยู่นะ ก็โจมตีไปด้วยท่าวิปลาสเจาะทะลวงครับผมทำให้อีกฝ่ายน็อกไปเลยแต่ว่าฝั่งเราจะโดน damage 20เอ้ยไม่ใช่20 200เข้า turn ของฝั่ง ไฟฟ้าครับผมก็ลงซิลาล่าจากบนมือเป็นโปเกมอนหนีฟรีอีกตัวหนึ่งครับผม Hyper Ball ครับ ทิ้งโมโคโคที่ไม่มีร่างตนละ อีกใบนึงเป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นไลโคหรือเปล่า ยากยากอยู่เหมือนกัน เป็นไลโควีครับผม search โปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือครับผม ช็อตนี้เป็นช็อตที่ สนามเต็มแล้ว เอ๊ะ อยู่ไปหยุดอยู่ที่อีคิริงโกะใช้ไม่ได้นะ อุ้ย โห มือมีแต่ของอะไรก็ไม่รู้ เด็กมีแต่ของแบบโอ้น่ากลัวมากครับผมก็เสริมมาเป็นเจ้าเลนโทล่าครับผมเลนโทล่าหรือเลนทาโร่นะ เลนโทล่าโอเคครับผม ขึ้นมาบนมือครับ แต่ว่าเป็นเต็มนะน่าจะทำอะไรไม่ได้ ติดพลังงานกับเจ้าเซราล่าครับผมก็จะเป็นตัวหนึ่งไพ่เอาไปตีแรกครับผม ติดพลังงานจากเจ้าอิเล็กทริกไดนาโมให้กับเจ้าเมไดดอนครับ หนีฟรีครับ แล้วก็ ตีเลยครับขาด30ใช่ไหมก็นี่แน่ตีเลย <laughs> เบาๆเบาๆแลกกันไปครับผม ตอนนี้ก็คือหยิบไป2ไพ่ครับสำหรับฝั่งไฟฟ้าตอนนี้ก็คือ ต้องตีอีก2ใบโอ้โหเปิดครับออกมาเป็น มิลาดเก็บ2ใบครับเลือกไม่ยากเลย ช็อตนี้ เชือกหลบหนีครับผม อ๋อถ้าเป็นช็อตนี้เราสามารถใช้ไคโอก้านะครับผม ชิงกลับมาได้เป็นเจ้าไลโควีขึ้นไปครับผม คิวาขึ้นไปอีกตัวครับผม โอ้เอายามินามิขึ้นมาครับผม ไม่ใช้มิลาดเกตเรามิลาดเกตใบเดียวก็พอใช่ไหม โอเคครับผมตอนนี้ก็น่าจะเจ้า ใช้เจ้ายามิรามิในการโจมตีครับมีไคโอก้าอยู่บนมือแล้วจริงๆก็เตรียมพร้อมได้เหมือนกันนะ ยังไงต่อดีช็อตนี้ ใช้รีไซเคิลหรือเปล่า เพื่อที่จะ make sure ว่า เราจะได้พลังงานชัวร์ๆครับผม เราจะใช้มิรัตเกต น่าจะต้องใช้นะเพราะว่าถ้าช็อตนี้ใช้มิรัตเกตขึ้นไปแล้ว หยิบพลังงานไม่ได้อะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะแพ้ได้เลยนะครับผมเก็บแค่3ใบครับ แล้วก็ใช้ นี่ครับผมมิรัตเกต ออกมา2ใบครับผมเช็คพลังงานสักหน่อยหนึ่ง เป็นพลังงานมืดติดให้กับเจ้าคิวาด้านหน้าและน้ำติดให้กับคิวาด้านหลังครับ เป็นการแก้เพื่อที่จะกด สลับได้ใน turn หน้านะครับผม turn หน้าก็จะได้สลับกันได้ง่ายๆจะมีมิลาดเกตพอ มิลาดเกตอยู่ Lost Zone 2ใบครับผมใช้ไป2ใบแล้วมิลาดเกตหมดแล้วครับผมอย่างนี้น่าจะเล่นเจ้าไคโอก้าไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเล่นท่าอื่น Catcher ครับผม มีไพ่มากกว่าสามารถ เด้งขึ้นมาได้เพื่อที่จะต่อและซูซูจิครับโอ้ยกลับไปเลยกลับไปหมดครับผม ช็อตนี้ ก็น่าจะเป็นการยากเหมือนกัน เพราะว่าทางนี้ก็น่าจะเจ้าวางเจ้า ใช้ยามิรามิลอสไมล์ทำให้มิวหมดสภาพได้ครับ หยิบอีก2ไพ่แล้วก็วัดกันไปเลย ไฟฟ้าจะเหลือที่เหลือมือ2ใบแล้วไม่มีอะไรมาเติมมือตอนนี้ก็น่าจะหนักหนาอยู่นะครับโอ้โหจั่วได้ปืน จั่วได้ตอนนี้ไม่เอาได้ไหมอุ้ยโอ้โหจั่วได้ของดีครับผม แต่ว่ามือน่าจะไปต่อไม่ได้ อาจจะใช้ เนสบอลเพื่อดูเด็กหรือเปล่าหรือว่าอาจจะอยู่นิ่งๆไปก่อน ตีเลยครับผมลอสไมล์วางป๊าบก็ให้ เจ้ามิวก็หมดสภาพไปแล้วแน่นอนครับผมแล้วก็ที่เหลือลงให้กับเจ้าไลโค อีก5 damage แปะให้ครับผม แล้วก็หยิบ2ไพ่ครับผม โอ้หยิบได้คำสั่งของโบสมาด้วยครับ หยิบได้คำสั่งบอสมา ช็อตนี้คือโอ้โห ยิ้มแล้วครับ สามารถเล็งเจ้า ไลโคที่เหลือ HP อยู่แค่150ได้เลยนะ150 160เนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ว่า ด้วยความที่เด็กเราตอนนี้ยังมีตัวให้ตีอยู่ไหม เพราะเจ้าจันคำลุนก็ไปแล้ว แล้วก็อย่างอื่นก็ต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งมิลาดเกตหมดไปแล้ว อาจจะต้องลูปเอาเจ้ายามิรามิมาตีเรื่อยๆหรือเปล่า Electric Generator ครับผม เปิด โอ้โห โอ้โห ได้พลังงานใบหนึ่งครับ อย่างน้อยก็ยังได้ใบหนึ่งนะ ติดให้กับเจ้าเซราล่าผม กะว่าจะเอาไพ่เดียวตีละ เพราะว่าการเอา2ไพ่ขึ้นไปตีอาจจะเหนื่อย แต่ว่าจะลงยังไง ลงยังไง มีนันจโมครับผม โห แต่จั่วเพียงแค่2ใบ แต่ว่าคนละ2ใบก็ยังดีกว่าครับ มือตอนนี้ไม่มีประโยชน์ครับผม ไฮเปอร์บอลใช้ไม่ได้เลย นันจโมครับผม โอเคครับผม ผัดกันสับมันตอนนี้มือมันเยอะมากกับกองที่เหลือน้อยมากต้องตัดหน่อยละ จั่ว2ใบครับ โอ๊ย จั่วเป็นเจ้าไลโคครับผม โอ๊ยแต่มิลาดเกตก็หมดอยู่ดีนะ ตอนนี้แต่ปัญหาคือเนี่ยแหละครับผม เจ้ายามิรามิ <laughs> ได้ตีต่อรัวๆครับผม เพราะว่าไฟฟ้าโดนต่อ เพราะเดินจั่วครับ ช็อตนี้จริงๆไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้ครับผม สามารถวางเม็ดต่อได้เลย แล้วก็วัดใจกันไปครับผม ใช้จะหาของไหม โอเคสับเปลี่ยนครับผม หาของก่อนแล้วกัน ปึ๊บ เปิดมาครับผม เป็นเนสบอลกับพลังงานครับ ช็อตนี้เอาพลังงานออกไหม น่าจะต้องเอาพลังงานออกหรือเปล่า หรือเป็นเนสบอล เพราะว่าเราก็ไม่ต้องการอะไรอยู่แล้วโปเกมอนที่เราอยู่ในกอง แต่ว่าดูแล้วน่าจะเลือกเป็นพลังงานนะครับผม เพราะว่าช็อตนี้คือยำน่าจะอยากให้ อ๋อ มีพลังงานหมดอยู่แล้วบนมือครับผม อาจจะเป็นพลังงานออกไป แล้วก็ ใช้เน็ตบอลเรียกเจ้าเรเดียนเกลกะมาจั่วครับ มาแล้วครับผม จั่วต่อ นี่ก็คือเป็นช็อตวัดใจแล้วล่ะครับ ถ้าเอาได้ให้พูดกันตรงๆ ทันเดอร์นี่หนี2มาครับหน้า โอ้ช็อตนี้นี่ อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับสำหรับฝั่งไฟฟ้า เพราะว่าถ้ามีบอส ตอนนี้มีบอสแล้วครับผม ตอนนี้คือติดเจ้าโม ติดพลังงานให้กับเจ้าโมโคโค เพื่อที่จะให้โมโคสามารถติดพลังงานและหนี turn หน้าได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นช็อตนี้โดนแล้วครับ ถ้าหากไม่จั่วสลับก็คือตาหน้าไม่มีทางตีได้ครับ ก็วางเม็ดกันไปเลยครับผม ก็วางเจ้า <laughs> ไลโควีต่ออีกทีนึงดีไหม หรือจะวางให้เจ้าทันเดอร์ หรือเซราโอนาที่ตัวไหนก็จะ ต้องตัวไหนก็ตามแต่ที่ทำให้ ตาหน้าเจ้ายามิรามิ อุ้ย เห็นผนึกพงไพ่ครับ แล้วมือมีไลโคด้วยตาหน้าสามารถเสกของได้ครับแต่ว่าเธอนี้ถ้าฝั่งผลเบตต่อโอ้ติดเครื่องรางชั้นยอดครับผม เซลาโอล่าเซลาโอล่ายังรอดได้ครับโอ้แต่แบบเมื่อกี้แปลว่าวางใส่ใครไปก็มีค่าเท่ากันครับเพิ่มเลือดต่อได้อยู่ดี เป็นการยื้อชีวิตไว้ครับตอนนี้มือหมดสำหรับฝั่ง คนเบตองครับผม ต้องวัดตาหน้าโจทย์ได้พลังงาน หรือไม่ก็ติดปกเสาเก็บสต็อปครับผมแล้วก็ใช้เลยโม่3เชือกหลบหนีกับสมุดบันทึกเพื่อนครับผมอุ้ย ช็อตนี้สวยงามมากครับผมยามิลามิจัดไปจบไป จุดตรงไหนก็เหมือนกันครับผม <laughs> สองตัว ถ้าเมื่อกี้ไม่ลงเจ้าทันเดอร์มาอาจจะมีโอกาสที่ได้ตีตืนนะตีคืนนะก็ครับผมตามนี้ครับ เป็นช็อตที่ลุ้น ดีจริงๆ ใช้ได้ใช้ได้ครับผมแมตช์นี้ ตื่นเต้นเร้าใจ สำหรับใครที่อยากมีส่วนร่วมนะครับการต่อสู้สนุกๆแบบนี้นะครับผมทางร้านเรามียิมทุกวันเสาร์กับวันจันทร์นะครับผมวันเสาร์จะเริ่มบ่าย 2ส่วนวันจันทร์จะเริ่ม6 โมงเย็นนะครับผมเลือกมาแล้วแต่วันที่ชอบได้เลยนะครับผม แล้วก็ เท่านี้แหละครับผมคลิปยิมวันนี้อาจจะลงวันอังคารเพราะว่าจริงๆผมลืมลงวันจันทร์ <laughs> ลืมไปว่า ลืมกดอัปโหลดครับผมเลยมาพูดแก้นิดนึงก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้พี่เอสก็ ลาแต่ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หากอยากเริ่มเล่นการ์ดกับเรานะครับ มาหาพวกเราได้ที่ CaptainCards Zeer rangsit ชั้น 2 ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ หากอยากดูคลิปเก่าดูตรงนี้ได้เลย